ขอพรหลวงพ่อนาคของเฮาค่ะ
ใช่
พ่อสอนี่สำหรับวิกฤตที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยกับทุกคนกับว่าใดค่ะบ่ว่าที่เป็น ทุกหน่วยงานทุกองค์กรกับว่า
พระ
แม่
ใดกับชีวิตที่ประสบปัญหา
ปางนาคปลก มรดกแผ่นดินอีสาน
กับสภาวะขาดทุนหรือว่า
อยู่ยังมานานณวัดพระโนนหมากแข้ง
ล่มเหลวล่มละลายทางธุรกิจล้มละลายทางเครดิตก็ว่าได้ค่ะจังสั้นสำหรับ
พอสร้างวัดขึ้นใหม่ กรมหลวงประจักษ์นำสร้างแปลง
รากหญ้าเฮาเป็นคนทุกข์คนจนเนาะที่
เสร็จแล้วโปรดให้จัดแจง ฉลองวัด
แม่
เพิงอาศัยค่ะ
ใหม่ พร้อมเมือง
สำหรับ ได้เพิงใบบุญ ความสุขทางใจอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นความหวัง ด้วยคือได้นมัสการขอพรหลวงพ่อนาคของเฮาวัดมัชฌิมวัดจังหวัดอุดรธานีของเฮานี่เองค่ะอารามหลวงมองนี่แม่ใหญ่นกและก็ลูกๆหลานๆร่วมทั้งพี่ๆน้องๆค่ะซึ่งหูเส้นทางชีวิตของเสียงอิสานกับการต่อสู้เพื่อจะมีมือนี้ได้โดยบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมได้นำพาลูกๆหลานๆต่อสู้ค่ะบ่ว่าปัญหาเอียงสิเกิดขึ้นกระสร้างต่างกับสัญญาใจกันว่า
แม่ อ่า
สี่เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันและก็บ่ถิ่มกันค่ะมาหนีสะกอนค่ะมาหนีสะกอนมากราบขอพรหลวงพ่อนาคสะกอนค่ะพี่น้องค่ะ
น่ะ
ถือว่าสุดท้ายปลายสายจากเสียงอิสานก็ว่าได้ค่ะพ่อ
สามารถ แม่ อันนี้เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของเสียงอิสานเป็นบ่แม่
ถือเป็น
จะต้องทำทุกปีใช่ไหม
ประเพณีปฏิบัติของเสียงอิสานค่ะประเพณีปฏิบัติบอกได้เลยว่าเหมือนการหลงทางรู้เท่าไม่ถึงการมื้อนี้เป็นการขอขมาหลวงพ่อนาคพร้อมค่ะปีที่แล้วนี่บ่ได้แสดงอยู่นี่มีปีที่แล้วนี่ได้ไปปิดสายอยู่บ้านตองหาค่ะด้วยเหตุผลว่ามีการถ่ายทำบันทึกการแสดงสดปิดสายของทีมงานเสียงอิสานค่ะเหตุเกิดขึ้นเป็นเรื่องที่บ่น่าเชื่อ
โอ้ประเพณีปฏิบัติ จ้า แม่ แม่
มือตะมีโอ้ยฝนว่าเป็นฟ้าหัว ฝนว่าเป็นฟ้าหัวจากกองจากกองไทยจากทีมงาน บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ของเฮา ตามกันแรงชุลมุนวุ่นวายกันค่ะนั่นคือ บอกเหตุยังไม่ได้เสือเลยคุณพ่อ
นี่ก็เป็นสิ่งอัศจรรย์ด้วยกันแม่เมื่อคืน
ค่ะ เป็นสิ่งอัศจรรย์ค่ะ
จ้าเป็นสิ่งอัศจรรย์เป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดแต่อย่างหนึ่งก็นี่เป็นที่สักการะกราบไหว้ยึดเหนี่ยวของพุทธศาสนิกชนอย่างเมื่อคืนนี่ครับฝนตกยังฟ้าหัวแต่ว่าเมื่อนี้
พระปางนาคปลก
ว่าแม่นฝ่าหัว
แม่ใจ
ค่ะ
มรดกแผ่นดินอีสานอยู่ยังมานานณวัดพระโนนหมากแข้ง
แม่ทำการแสดงอย่างเต็มที่ จ้า ตอนนี้รอพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ นะกำลังเดินทางมา
พอสร้างวัดขึ้นใหม่กรมหลวงประจักษ์นำสร้างแปลงเสร็จแล้วโปรดให้จัดแจง
จกไหผ้าโชค จกไหได้รางวัล จกไหได้รางวัลมีรางวัลเล็กรางวัลใหญ่
ฉลองวัดใหม่
อ้าวแม่ผู้นี้มันก็โชคดีแต่ได้ทั้งถ้วยได้ทั้ง
พร้อมเมือง
<laughs> ตู้เย็นมือถือ
นี่กล่าวถึงวัด
ได้เลยได้เลยจ้า
มัชฌิมาวาสอ
ครับ เอาถ่ายรูป
รามซึ่งหลวงพ่อนาคลือนามเป็นพระประธานมิ่งวัดมิ่งเมืองท่านคลังนักศักดิ์สิทธิ์
ได้ ถ่ายก็แม่นกเราบอก จ้า แม่นกเราก็มาตกไหคือกันล่ะ
ก่อปาฏิหาริย์เนืองเนืองเป็นที่ระบือลือเลือง
เอาไปทำบุญน้ำกันครับไป
ทุกเขตของ
นาโบสถ์ก็ได้เด้อพี่น้องเด้
นาธาน
อยางไปทั้งนาโบสถ์นั่นแน่ เพราะว่ามีการบูชาพ่อนาคมีการบูชาพระรัตนตรัย
ี ตรุษสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทยลาวชาวพุทธเมืองอุดรเราส่งน้ำหลวงพ่อ
มีการ ตักบาตรร้อยแปด ไปทำบุญ
ทุกปี
มีการทำบุญรวมกับทั้งวัดหลายรูปแบบ
จุดพลุจุดตะไล ถวายบั้งไฟเล็กใหญ่มากมี
อันการตกไหนี่มีรางวัลสุรอบ
หลวงพ่อนาคเป็นสีเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไทยอีสา
มีรางวัลสุรับสุ อันจักรางวัลใหญ่มันจะอยู่ไหใดรางวัลน้อยจะอยู่ไหใด
นเฮา
ฮะ ทำ20 บาทจ้ะ20 บาทครับ
สาวพุทธาตั้งศรัทธาหลวงพ่อหลวงพ่อนาคพุทธรูปหินขาวเทิงไทยเล่านับถือลือยองพ่อแม่พี่น้องเลื่อมใสศรัทธา
20 บาท ครับเชิญเลยครับ 20บาทต่อรอบ 20 บาทต่อรางวัลนะครับ ได้รางวัลหน่อยได้รางวัลใหญ่
ตั้งใจมาวัดวัดชิบมาวาดถือโอกาสขอสู่ขอมานขอประทานความอยู่เย็นเป็นซื่นให้พ่อยืนความซื่นสดใส
ในขณะนี้คุณแม่นกน้อยอุไรพร กำลังสิมาตกไห เสียงโชคตกสตาคือกันละ ว่างวดนี้มันเป็น
ขอพรใสจากหลวงพ่อนาคเลื่อมใสมากจังได้บนบานสมดังฝันสิแก้บนหลวงพ่อ
สุดยอด เอามากันพี่น้องมากัน รีบกันเลยนะครับรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วจับจองด้านใน
สิติดต่อลูกทุ่งสั้นนำ วงหมอลำสิหามาสมโพธิหลวงพ่อโปรดบังผูบังไฟถึงที่นายกสิหามาจูดแก้บนทานคันสมดังแมง
คนละ 100 200จ้ะ มาทำบุญร่วมกันนะคะ มาแล้วลูกสาวข่อยว่า จ้า
คันสมดังแมง
หลวงพ่อเคยสร้างสิ่งมหัศจรรย์ลูกเคยเจอปาฏิหาริย์แบบจะจะแจ้งแจ้งช่วงชีวิตอาภัพ อับโชคอับแสงลูกได้พลังเรี่ยวแรงจากหลวงพ่อนาคผลักดัน ชีวิตจวนปิดฉากแต่หลวงพ่อนาคช่วยไว้เหมือนตายแล้วเกิดใหม่คล้ายปาฏิหาริย์ประสบการณ์จริงจัง ไม่ต้องอ้างพยานลูกซาบซึ้งตื้นตันจึงเลื่อมใส ด้วยใจ ศรัทธา เสินเยอะพี่น้องปองไปไทยลาวมาขอพรพระพรเจ้าจากหลวงพ่อนาคเถิดนา วัดมัชฌิมาวาสเมืองอุดรบ่อนเสริมศรัทธาหลวงพ่อนาคจะพาพบโชคดังฝัน สวรรค์วอยวอย